ว
ค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมสนุกกันในวันนี้นะคะ มองไม่เห็นเอาจอหันมาได้ไหม ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง
แดนเซอร์มาแล้วนะหนู
พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ต้องร้ายคนเสียบรนเสียบรนต้องห้ามเห็นไหมขอบพระคุณค่ะต้องใจตื่นมาตีสี่บอกแล้วให้ออกแม่ เสียดายจัง เสียดายจัง อ้าวใครให้ติ๊บครูเก่งขอให้ถูกหวยวันนี้ค่ะมาแล้วค่ะ รีบพักเลยค่ะมาค่ะเอา มาเต้นกันเร็ว ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิกกระซิกอันน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมีฝันว่าคิดถูกวันลามหากถูกลวนลามจะทำไงดีเอามาแล้วความขอบพระคุณค่ากันหยุดลงปั๊บหลุดหนักหนุกหนักขอบพระคุณค่ะ สมจี ตั้งใจตื่นมาสินี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง นู่นเขาจะฟักอยู่หลายรอบแล้วเนี่ยแกไม่เต้นเลยเห็นไหมเนี่ยเขาลุกขึ้นลุกลงฟักแล้วฟักอีกเนี่ยเอาเต้นแล้วเอา ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซิกกระซิกอันน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อซอ ทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่วันวันหากถูกรวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บหมุบหมับหมุบหมับเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาที่นี่แม่เสียดายจัง เสียดายจัง อ้าวถ้าจบตึงตึงตึง ตึงตึงตึง สวัสดีป้าป้าลุงลุงทุกท่านด้วยนะคะ มาพร้อมเพลงอะไรต่อเพลงอะไรต่อเราได้